สวัสดีครับ ร้านอารียาพาณิชย์นะครับ วันนี้จะมาสอน วิธีการพับผ้าแบบ ที่ยาวมากๆ ยาวกว่าช่วงแขนเราประมาณ สิบเมตร ยี่สิบเมตร เราจะพับยังไงโดยที่ เราไม่ต้องเดินไปไหน โอเค วิธีการผ้ามันจะมีที่ผมพับมันจะมีสองด้าน มันจะมีด้านกาวกับ ด้านไม่กาว เราเอาด้านที่ไม่กาว ด้านที่แบบเรียบๆเนี่ยหันเข้าหาตัวเอง อย่างนี้ เราก็จับประมาณช่วงแขนประมาณนี้ก็ได้ครับ ที่เราถนัด พอจับปุ๊บเราดึงนี้ปุ๊บ ข้างทำนี้ ลูด ปุ๊บ ฝั่งนี้ แล้วเปลี่ยนเป็นข้างขวา ลูด ไปตามผ้า จนครบ พอมันเหลือปลายปุ๊บเราไม่รู้จะทำไงเนาะ หยิบ หยิบไปก็ไม่ถึง มันก็จะไม่พอดี เราก็ดึงนี้ แล้วใช้คาง หนีบตรงนี้ จับปลายที่เหลือ เข้าหาคาง นี้ แล้วก็ประกบกัน โอเค ก็ได้อย่างนี้แล้ว แล้วก็วางกับพื้นเลยครับ วางกับพื้นนี่พับนี้ เรียบร้อย ขอบคุณครับ